ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับผมไกโตแคชเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนลง skin Minecraft PE 0.11.0 นะครับ เข้า Skin Stealer นะครับ ครับ Random นะครับ ครับ รอสักครู่นะครับ Spy Slender Man นะครับ ตัวนี้ รอสักครู่นะครับ อ้าว ไม่มีตัวนี้นี่หว่าครับ เทงโก เอ้ย ไทย อะไรนี่ล่ะ อ่านไม่ออก รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทหารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคนธรรมดานะครับ เข้าไปที่ save skin เขียนว่า Skin for Minecraft PE นะครับ save skin อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ Skin for Minecraft PE นะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวย่อเฉยๆนะครับ กดเข้าไปครับ รอสัก 1-2 วิได้นะครับ ครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เข้า Minecraft PE เลยนะครับ กดผิดนะครับ ขออภัย ตรงตั้งค่านะครับ ตรงมาที่2 skin นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเอาตรงนี้นะครับ นี่ เข้าตรงนี้ไปเลยครับ ที่กรอบสีขาวนะครับ และเลือกอันที่เรา save skin มานะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ ผมก็เอาตัวนี้นะครับ สักครู่นะครับ ขออย่าเด้งเช่นเคยนะครับ สักครู่นะครับ เด้งแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรของมันนะครับ ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างก็เสียใจด้วยนะครับ ผมก็เป็นเหมือนกัน ผมต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ครับ เข้ามาครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับรอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลด นี่ครับอ่านที่ผมทำให้เห็นนี่นะครับจะเอาตัวนี้นะครับ นี่ครับทางนี้มันจะเป็นผู้ชายนะครับฮีโร่บาย ผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้นะครับทางขวาอย่าสงสัยนะครับ ว่าทำไม ถ้าทางขวาเป็นผู้หญิงถึงไม่ผมยาว ผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ครับเอานี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ฮีโร่บายของเรา นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ใส่กรอบนะครับ ท่าน ผมก็มีมาเท่านี้นะครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้